สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศตรงแถวถนนคุ้มเกล้ากันครับผมตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มปตท.ตรง ก่อนที่จะถึงเส้นวงแหวน รอบนอกครับผมที่จะไปบางปะอินนะครับผม ตอนนี้ก็จะ เราก็จะข้ามสะพานข้ามเส้นวงแหวนไปนะชมบรรยากาศข้างทางสวยๆงามเลย เราจะพาไป บรรยากาศกัน ไปกันเลยครับผม แล้วก็ชมบรรยากาศไปเรื่อย เนี่ยผมเราก็จะ ข้าม สะพานเส้นวงแหวนครับ บรรยากาศ นี่ก็อยู่ตรงที่สะพานนะครับ บรรยากาศข้างทาง ไปเรื่อยๆ แถวเส้นวงแหวนตรงมีหมู่บ้านจัดสรรขึ้น เรียงรายกันเยอะแยะเลยครับ มากมายเลยกำลังขึ้นใหม่ๆหลายที่หลายที่กันนะเพราะว่าเส้นนี้มันก็กำลังเริ่มเจริญ ครับผม อันนี้ก็จะบนขึ้นบน สะพานแล้วครับผม ข้ามเส้นวงแหวนเส้น ทาง ซ้ายมือก็จะไปบางนาทางขวามือก็จะไป บางปะอินนะผมนะเนี่ยเส้นวงแหวนเส้นนี้ เราก็จะลงไปเส้นตรง เส้นคุ้มเกล้านะผมนะเราจะไปทางนี้ครับ ที่เราจะไปมีนบุรี เราจะไปเขตสำนักงานเขตมีนบุรีนะผมนะก็จะชมวิวข้างทางกัน ก็ขับรถไปชมวิวข้างทางกันไป เพราะว่าเราจะไป ทำบัตรประชาชนนะผมว่าหมดบัตรประชาชน ก็สองข้างทางก็มีแต่บ้านจัดสรรที่ขึ้นใหม่กำลังก่อสร้างเพราะว่าถนนเส้นนี้มันก็เริ่มเจริญนะ เพราะว่ามันจะทะลุออกตรง หนองจอกได้นะครับถนน เส้นคุ้มเกล้าเส้น จอมพลทหารที่ออกไปสนามบินได้เลยนะครับผมเส้นนี้ก็ออกสนามบินได้ เราชมวิวข้างทาง เราจะมุ่งหน้า ไปสู่ เส้น ร่มเกล้าครับผมข้างหน้าก็จะเป็นถนนเส้นร่มเกล้า ตรงเคหะร่มเกล้า ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเคหะร่มเกล้า ถ้าตรงไปก็จะเป็น ถนน พระคุณทหาร ไปลาดกระบังนะ เราตรงไปเราก็ข้ามสะพานไป ลงไปก็จะเป็น เคหะร่มเกล้า ก็ซ้ายมือเราก็สามารถ ไป ร่มเกล้าแล้วก็เข้ามีนบุรี แยกมีนบุรีได้แล้ว นี่ข้างหน้าก็เป็น เคหะร่มเกล้านะที่รถแท็กซี่ออกมาก็เป็น ที่ทางเข้าไปเคหะนะ เคหะร่มเกล้า ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับผม เคหะร่มเกล้านี่เป็นชุมชนที่คนอยู่เยอะมากเลยครับผมเป็น ห้องพัก ริมเคหะ ก็คนก็จะอยู่เยอะครับ ข้างในคึกคักเลยผมเคยเข้าไปแล้วครับผมก็ข้างในก็ดูคึกคัก ตรงนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปตรงเส้นถนน ร่มเกล้าแล้วก็คุ้มเกล้า ร่มเกล้าฝั่งซ้ายก็จะออกมีนบุรีนะผมถ้า ร่มเกล้าฝั่งขวาก็จะออกไป ทางถนนคุ้มเกล้า ถนน คุ้มเกล้าที่เราก็สามารถตัดออกไปตรงเส้นสุวินทวงศ์ได้เลยนะครับผมนะ เราตัดออกตรงนี้ได้ เราไม่ต้องไปถึงตรงเส้น พระคุณ ทหารนะ อันนี้เราข้ามสะพานไปก็ไปทะลุออกคุ้มเกล้าเลย เพื่อที่จะไปสุวินทวงศ์ พอเราออกไปเส้นสุวินทวงศ์แล้วเราก็ ย้อนกลับมาเข้าหามีนบุรีได้ครับผมว่าเส้นทางนี้ก็จะได้วิวด้วย ที่ขับไปทางนี้เพราะว่า เราอยากไปชมบรรยากาศฝั่ง ถนนคุ้มเกล้าที่จะออกไป สุวินทวงศ์เพราะว่าบรรยากาศแถวนั้นโอ้สวยครับผมนะ มันโล่งมันไม่มีตึก มันยังไม่มีตึกยังไม่มีอะไรมากมายมันยังเป็น ทุ่งนาหรืออะไรสวน ก็ตึกยังไม่เยอะมันจะได้วิวบรรยากาศเหมือน ต่างจังหวัดนะ ก็ เราก็จะพาไปชมบรรยากาศตรง ฝั่งนู้นกัน ตรงนี้ก็เป็นแถว ถนนร่มเกล้าอยู่นะ ถนนร่มเกล้าที่จะ ลงไป พระคุณทหารนะ ก็ ถ้าเราตรงไปเรื่อยๆมันจะเป็น เส้น ถนนพระคุณทหาร เลี้ยวขวาก็จะไปสนามบิน เลี้ยวซ้ายก็จะออกเส้นลำเชียเส้น ก็จะไปที่ไปหนองจอก ถ้าไปเส้นโน้นมันจะไป ออกทะลุออกหนองจอกได้เลยนะตรง ลำผักชี เส้นลำผักชี จำชื่อ ถนนไม่ได้ก็ไปบ่อยอยู่แต่เรา แต่ผมไป จำชื่อถนนได้ ก็ไปทั่วทิศเนี่ยแต่ว่าบางทีเราก็จำได้มากไม่ได้มากแล้วก็ผิดผิดถูกถูกก็ขออภัยนะครับผมนะก็พยายาม ดูไปบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน เอสโซนะเอสโซสีแดง โอ้ไม่ใช่เอสโซ เอสโซเรือเลยนะที่ปั๊มสีแดงๆใช่เอสโซแหละ ถ้าปั๊มเซลล์มันจะสีส้มนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเมี่ยงปลาเผานะ ตลาดคุ้มเกล้านี่ก็จะมี เขาจะ จัดนัดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะตรง นั้นเนี่ยบริเวณว่างๆเนี่ยตรง ตลาดคุ้มเกล้าเนี่ย เขาก็จะจัดนัดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะถ้าใครผ่านไปผ่านมาหรืออยู่แถวนี้ก็จะมาเดินได้เลยเป็นตลาดคลองถม วันอาทิตย์นี่คนจะเยอะตลาดคลองถมนะ คลองถมวันอาทิตย์คนจะเยอะมากเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเดินได้นะครับ ก็ ให้ดูบรรยากาศตรง เนี่ยตรงนี้จะ ก็มีตลาดสดก็มี ตลาดสดที่ขายกับข้าวมี อาหาร สำเร็จรูปก็มี แต่ตรงบริเวณเขาจัดนัดก็จะมีพวกเปิดท้ายขายของของถมอะไรพวกนี้ก็จะมาขายอะไรมือสองเกี่ยวกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถนี่ก็มีครับผม อะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือก่อสร้าง เกี่ยวกับช่างก่อสร้างนี่ก็มี ข้างหน้าก็จะเป็นแถวๆอันนี้เราเข้ามาสู่ตรงเส้นถนนคุ้มเกล้าแล้วนะครับผม เส้นถนนคุ้มเกล้า ข้างหน้าก็จะเป็นวัดบึงบัวนะครับ ตรงเขตเข้าเขต วัดบึงบัว วัดบึงบัวเข้าไปข้างในก็ สวยงามครับผมมีเจดีย์สวยงามเลยตรงข้างในเจดีย์บึงบัวนะวัดบึงบัวก็สวย ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็เข้าไปเยี่ยมชมได้วัดบึงบัวก็ เจดีย์ สวยงามเลยครับผมตรงวัดบึงบัว ตลาดสดตรงบึงบัวนี่ก็ของกินก็เยอะครับผมนะ จุดตรงเนี้ยมันจะเป็นแหล่งที่คนแรงงานเขาแวะซื้อนะผมนะเป็นตลาดที่ขายกับข้าวให้กับ กลุ่มแรงงานที่เขาไปก่อสร้างเขากลับมาเขาก็มาแวะซื้อตรงนี้กันเดินตลาดตรงนี้เพราะว่า มันเดินสะดวกกันนะ เขาก็มาซื้อเพราะมันเป็นอาหารพื้นบ้านแบบบ้านๆนะ เขาก็มาซื้อจับจ่าย แต่เอาไปทำกินเพราะว่าแถวนี้มันเป็นแหล่งแรงงาน แรงงานเขาก็อยู่กันเยอะ ตรงเส้นนี้เส้นคุ้มเกล้าที่จะไปทะลุออก ไปสู่วิทวงศ์ บรรยากาศนะครับผมนะก็ยังเป็นท้องทุ่งนาอยู่ เพราะว่ายังไม่มีตึกรามบ้านช่องเยอะเพราะว่าเส้นนี้เส้นแต่ว่าตัดใหม่ เขาเพิ่งตัดใหม่ได้ไม่ เขาเพิ่งทำถนนเสร็จ ได้ไม่กี่ปี ก็มันก็จะบรรยากาศก็จะโอเคก็ ดูสบายหูสบายตาอยู่เพราะว่ายังไม่มีเยอะนัก คนกำลังทยอยกันมาอยู่นะ ร้านค้าร้านขายแถวข้างทางก็พยายาม ก็ทยอยกันมาอยู่ ตรงเส้นนี้มันก็จะมีอยู่สองวัดวัดหนึ่งคือวัดอะไรนะจำชื่อไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็ จะมีปั๊มปตท.มีปั๊มหนึ่งก่อนที่จะออก ก่อนที่จะถึงเส้นสุวินทวงศ์ ปั๊มนี้เขาก็เพิ่งมาเปิดได้ปีกว่าๆนะ เพราะว่าเขาก็เริ่มทยอยกันมาสร้าง ร้านค้าตรงทางนะครับก็พยายาม ก็เริ่มเห็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะตรงร้านค้าตรงข้างทาง ก็ยังมีบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวอยู่นะผมนะ ใครอยากชมทุ่งนาสีเขียวก็แวะ มาดู ได้เลยครับผมตรงแถวนี้ก็ยังมีเขาก็ยังปลูกข้าวทำนาปลูกข้าวอยู่ นี่ก็เริ่มซิ่งแล้วครับผมเริ่มซิ่งแล้ว แหมลองแวนอยู่ครับ อันนี้ก็จะออกไปถึงเส้น สุวินทวงศ์แล้วครับผมนะ จะมี มหาลัย เทคโนอยู่ตรงก่อนจะถึงออกเส้น บรรยากาศ ทาง ดีๆตรงเนี้ย เขากำลังทำ เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนั้น มาใหม่ๆโอ้ทาง ขรุขระมากเลยเขากำลังทำทางใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ดีหน่อยเพราะว่าเขาทำเริ่มเสร็จไปแล้ว ก็วิ่งดี เมื่อ 2-3 ปีก่อนโอ้ย ยังกับ ดาวอังคารนะครับเส้นเนี้ย เดี๋ยวผมตัวนี้เขาก็จะ ออกเส้น สุวินทวงศ์แล้วครับผมเนี่ย ถ้าไปยูเทิร์นก็ไปตรง ถ้าเราไปยูเทิร์น เราต้องยูเทิร์นไปยูเทิร์นที่จะกลับรถไปฝั่งขวาที่จะไป ปราจีนบุรีหรือนครนายกได้เลยครับผมเส้น304นะครับผมเส้นนี้นะ เส้นสุวินทวงศ์เส้นนี้304ถ้าเราตรงไปแล้วมันก็จะไป ตรง ย้อนกลับไป มินบุรีนะครับผม เราก็ไปมินบุรีเพราะว่าเราจะ ไปมินบุรีไปสำนักงานเขตมินบุรีเราจะ ไป ทำบัตรประชาชนนะผมเพราะว่าบัตรหมดอายุพอดีเลย เราก็จะไปถ่ายทำบัตรใหม่ ตรงไปเราก็จะเข้าหา เขตมินบุรี จริงๆเรามาเส้น รามคำแหงก็ได้เส้น วัดลาดบัวขาวก็ได้นะแต่ว่า จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศข้างทางตรงเส้นสุวินทวงศ์ที่จะเข้ามาหา มินบุรี มาชมบรรยากาศ ข้างทาง เปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาชมบรรยากาศข้างทาง ไปฝั่งถ้ายูเทิร์นไปฝั่งนู้นมันก็จะไป หนองจอกได้นะผมนะ ไปสถานี ขนส่งเขตหนองจอก ตอนนั้นก็ไปทำใบขับขี่ พาลูกสาวไปทำใบขับขี่ก็ไปเขตสำนักงานเขตหนองจอก แต่ว่ามันไกล ก็มันไกลแต่ว่า มันก็โอเคอ่ะมันก็คน เยอะมั่งบางไปถูกวันก็คนเยอะบ้างถูกไม่ถูกวันก็คนน้อยก็แล้วแต่ นะ อันนี้ก็จะเข้าหา สำนักงานเขตที่แล้ว ตรงนี้บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นถนนใหญ่นะที่จะไป ฉะเชิงเทราได้ 304ก็บรรยากาศก็ ได้นะผมนะ ตรงนี้เราก็จะ มันจะมีไฟสามแยกไฟแดงอยู่ตรงนี้นะ ที่เขาจะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปสามแยกก็ไป ถนนเส้นประชาอุทิศ ร่วมใจหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้ว เคยไปอยู่ มันก็จะไปทะลุ เส้น หนองจอกก็ได้เส้นนี้ เส้นประชาอุทิศ ไป เส้น ทะลุออกเนี่ย ตรงไปแล้วก็จะเข้า เส้นรามคำแหงนะครับผม เส้นรามคำแหงเลี้ยวซ้ายเราเพราะว่าเรา ไม่ไปเส้นราม สุวินทวงศ์ เราก็ไปเราจะไปแยกตรงเส้นรามคำแหง เลี้ยวซ้ายไป เขตเพื่อที่จะไปแยก ตรง ไทยวัสดุนะ ไทยวัสดุเลี้ยวขวาเข้าตลาดมีน ในสำนักงาน ไฟฟ้านครหลวง นี่ตรงนี้เป็นแยก แยกถนน รามสิ้นสุด รามคำแหงตรงนี้ครับผมเป็นสิ้นสุดถนนรามคำแหง มันจะมาจบกันตรงที่ ถนนสุวินทวงศ์ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยก ร่มเกล้านะผมร่มเกล้าที่ตรง ห้างไทยวัสดุ ตรงสิ้นสุดสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะ แต่รถไฟฟ้าสายสีส้มก็ยังไม่เปิด เขา ติดขัดอะไรไม่รู้ นี่ครับผมเราก็จะเลี้ยวขวาตรง แยก ร่มเกล้านะผมนะ แยกร่มเกล้ามีนบุรีเขาเรียกแยกร่มเกล้ามีนบุรี ตรง สี่แยกไทยวัสดุ ถ้าตรงไปเราก็จะย้อนเข้าไปเส้นรามคำแหงนะผมนะ ตรงไปเข้าไป เส้นรามคำแหงบิ๊กซี ตรงเข้าไปตรงซ้ายมือก็จะเป็นเคหะรามคำแหง อันนี้เราเลี้ยวขวามาก็จะเป็น จะออกมาตรงตลาดมีนบุรีนะผมข้ามสะพานมาเนี่ยก็เลี้ยวซ้าย เข้าสำนักงานเขต มีทั้งสำนักงานเขต ที่ดิน ศาล มีนบุรีสำนักงานเขต ก็โรงเรียนแถวนั้นนะก็ เขตตรงนี้เป็นเขตราชการนะ หรือเขตชุมชนก็ ใครที่มาเส้นนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยเพราะว่ามันเป็นเขตอันตรายก็ขับรถก็ขับเบาๆ เป็นเขตสถานที่โรงเรียน นักเรียนเยอะ เด็กๆนักเรียนเยอะมันก็อันตรายก็ค่อยๆขับรถกันนะครับผม เพื่อความปลอดภัยทั้งเด็กและตัวเราด้วย ก็จะเป็นหน้าโรงเรียน เราไม่ได้มานานนะผมจำไม่ได้ว่า เราต้องไปถ่ายบัตรที่ตรงไหนเดี๋ยวต้องแวะถาม คนที่แถวนี้ดูก่อน เนี่ย เราก็แวะถามว่าสำนักงานเขตตรงไหนเราจะไปถ่ายบัตรประชาชนตรงไหนก็จำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ ไปถ่ายนานแล้วหลายปีแล้วครับ เพราะว่าบัตรประชาชนถ่ายครั้งหนึ่งก็ได้5 ปีอ่ะ แล้วก็เราบอกว่าไป ถ่ายที่สำนักงานเขต เราก็จะเข้าไปสำนักงานเขต ตึกสูงๆก็เป็น ศาลมีนบุรีนะครับ กับสำนักงานที่ดินสำนักงานเขตตรงนี้มีมาตรการ มารวมกันอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแล้วผม ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วยครับผม ก็ทิดผันออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ